เห็นไหมมั่นใจในความสวย ใส่ได้แล้วเนี่ยรวมเลยพี่น้องรวมนี่ เนี่ย เหลือตั้งหลายนะคะด้านข้าง ซื้อมาใส่อัน อันนี้ใส่สี่สิบ สามแปดสี่สิบอันนี้ เสื้อผ้าก็สิขายสามแปดสี่สิบแล้วก็ สี่สิบสี่สองเนาะสามหกสามแปดจังซี่นะคะ ห้าสิบโครน เพิ่นยังว่าไปซื้อเสื้อผ้ามาใหม่บ่ ซื้อโดนแล้ว ใส่ผ้าได้กูลดน้ำหนักใส่อยู่ซั่นเพราะว่าสิบ่ซื้อเสื้อผ้าที่มันซ้ำน้ำหนักที่เฮาลดน้ำหนัก ปัจจุบันนี่ค่ะเฮาต้องซื้อเสื้อผ้าที่เฮา สิไปในอนาคตเฮาต้องซื้อน้อยลงค่ะคันเฮาบ่ซื้อใหญ่นี่เฮาก็สบายสบายกินลืมคิด แต่ถ้าเฮาซื้อน้อยลง มันก็จะได้ใส่สวยๆแบบนี้เห็นไหม ภูมิใจนำเสนอ แทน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  เฮาก็สวยในวัยห้าสิบกว่าเนาะ <laughs> บ่เป็นดาราเนาะเกิดเป็นศาสตร์อยู่มาจนห้าสิบกว่าบ่สนใจบ่ดูแลเจ้าของว่าแต่สิมาดูแลเจ้าของพี่น้อง ห้าเดือน กับการเปลี่ยนแปลง ผู้ใดติดตามก็สิฮู้เนาะว่ามันได้ผลมากมายขนาดไหนนะคะ เกะทาสวยๆค่ะ สัญลักษณ์จะต้องมีผ้าเช็ดมือนะคะ ภูมิใจนำเสนอแทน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 เดี๋ยวจะไปสต็อกโฮล์มจะได้ใส่ชุดงามๆนะคะ จะไปงานไทยสิ้นเดือนหน้านะคะสต็อกโฮล์มและอาจจะอยู่ต่อเบิงงานแต่งงานคนข้ามเพศเขาสิมีขบวนขบวนไปแล้วเล่าซิสเกตแล้วเขาสิมีขบวนอย่างสวยงามนะคะ ไปแล้วจ้า ด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ